นี่ ว้าวสวัสดีครับสำบายดีพี่น้องป้องปลายเบิร์ดผู้สุคนเด้อครับเด้อ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ คนขี้ดื้อตอนเที่ยงพี่น้อง กินข้าวนำกัน เบิร์ดสบู่สุคนโอ้ยไผอยู่หม่องใดใจใดแน่เนาะ กินข้าวนำกันเด้อนี่ละแต่ละมื้อแรงงานก็พักเที่ยงก็ได้มากินข้าวนำกัน แต่ละคนก็ได้หยังแน่เนาะ
เนาะเหลือแต่หัวปลาทู
ซุ่มแซวพี่น้องซุ่มแซวกินร่วมกัน
สวัสดีครับ
ไผได้หยังแน่
FC ช่อง
ตำมะม่วง
สบายดี FC ช่อง
ตำหน่อไม้ส้ม
คนขี้ดื้อ Channel
ตำหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูหน่อไม้ส้มบ้านเฮาฮะ เจ้าอีสานเพิ่นมาแล้วซื้อมาตำแซ่บแล้ว
มีตำใหม่สมแน่
ตำหน่อไม้ส้ม
อันนี้ได้หยังเจ้า
อาหารมาอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น โอ้โมเมนต์ธรรมดาได้นี่เจ้าเนาะเบิ่งแน่ ไว้ได้นะข้าวมันไก่30 บาทซื้อมาอยู่หน้าปากซอย10พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อใครอยู่หม่องใดแจ้ได้ก็ ทักทายกันมาแน่
ไปแล้วเงินได้สุด
อือหือ
อิหยัง มันเฮ็ดงานบ่ได้ก็เบื่อ
นั่งเรียนกันไถลาอยู่
งานมันบ่นั่นบ่บ่เห็นงานเขาบ่
ยัง
จักบาทนั่นชื่อกัน
ฮะ ซื้อยัง
ตำหุง
20 บาท
ว่า
ตำหุงเจ้าบาทยังมีอยู่
มันเฮ็ดงานบ่ได้ก็เบื่อบ่
คือ
ยัง
นี่อยู่
แซ่บเอีย
อันนี้ก็หัวปลาทู
หัวปลาทู
โอ้เต็มมาเนี่ยกินเบิร์ดจะบ่อย
ชิม
แซ่บแล้วจะไปใช่เนี่ย
อิ่มแล้วเริ่มพี่น้องนั่นแหละ อิ่มแล้วพี่น้องกินแต่เฮิงอะเดี๋ยว แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
หวานแหน่เปรี้ยวแหน่ปนกันเลยน้ำจิ้มก็ได้
ตำคุงซ่าบาท พี่น้อง แซ่บอหลี
กินกับปลาทูเนี่ย ตัวมันง่าย
เด้อเด้อมากินกันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไงก็อิ่มแล้วไปแล้ว ยังมุกบ้าเหรอ
คนปลา
ตั้มเองวะ
ตำเอง
ทำเอง ทำไม่สม
ตำเองตำแบบบ้านฮะมันนอกฮะ ตำหน่อไม้ส้ม แต่ปลาทู
โอ้ย มึงเนี่ยนี่ก็ได้ สิได้เฮ็ดนี่เลยได้นี่ หายอันนี้เลยได้นี่
มาเด้อเด้อพี่น้องมากินกันเด้อ
ซุ่มเซี่ยวแมวปลา กินเบิดอยู่เลี้ยงเนาะ มึงดูนี่ จานจากกันเลยจืดเหนื่อยจากกันเลย
ตำหน่อไม้ส้ม
แต่ยังกินเด้อ
แซ่บ
เสียงยังนอกมา
<laughs> มา
ก็เก่งนะ
กินหวานมากกินเขา
หวานกินข้าวเด้อน้ำหวาน
ตำหน่อไม้ส้ม
ไปบ่วัน
ไปให้ไปทาย
เราสิไปถ่ายให้ไป
ไป
อือหือ
คุณแก้ว
ก็
ถ้าเจ้าสิไปอะเนาะ
กินร่วมกัน
ไปท้องอะ
พูดเล็กกันหน่อย ผสมกันอันนี้เพิ่นกินผู้เดียวเพิ่น กินอาหารญี่ปุ่น
ตำหน่อไม้ส้มกับปลาทูพี่น้อง
ซื้อมาแต่ไหนอาหารญี่ปุ่นเด้อ
มาแต่
แซ่บ
สะดวกซื้อ
สะดวกซื้อ
ไปก็พี่หลังเลย
แซ่บ
เป็นได้ไดมันคือเอิ้นอาหารสะดวกซื้อ ฮะ หมายความมีเงินเข้าไปซื้อเลยสะดวกซื้อบ่
แม่น
อันนี้ก็เป็นเด็กใหม่ เป็นกับมาดนแล้วก็คือจะเป็นเด็กเก่าแล้ว เนาะ เป็นอะไรเงินดำคำเดือนเท่าแกหายซุมื้อ ทำเก่าบ่หรือว่าในใดก็ผ่านพ้นไป3 เดือนนะ
ร้ายกว่าเก่า
ฮะ บ่ได้เอาได้เก็บที่แล้วมีแต่หัวกับหัว
บ่ขอตอบเรื่องเงินเดือนนะ
เงินเดือนบ่ตอบ
บ่ เดี๋ยวมันสิมีดราม่า
มันจะมี
พี่น้องมาเบิ่งแน่ตำหน่อไม้ส้มข่อยแซ่บคือหยังเนี่ย
มันหย่อนแสงทางอ่ะตรงมาทางพี่
นี่กินก็พอบุกนะ อ่ะ จ้ะ ตำ
ว้าว
ตำหน่อไม้ส้มใส่ปลาทู
กินเบิดอยู่บ่เนี่ย ยิ้มแล้วไผก็จะ แตกไปไผมันเหลือแต่ คนกีฬาไทยเป้
อิ่มเลยเด้อพี่น้อง
เจ๊ ไปแล้วนี่เราไปแล้ว
ตำ
เดี๋ยวเพิ่นกินอาหารญี่ปุ่น แต่นี่ไผนี่มันแล้ว
เอาไปมือกว่า
สิไปนอนแล้วไม่ผูไปนอนแล้ว
มันกล่องสายมันกลัว
เด้อาหารเพิ่น
กินเดียวอย่าบ่เห็นยัง
ดมสมไปเด้อเนาะดมสม
ปลาทู
เสือเรื่องกินเดียวไปเลย
แล้วก็ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง20 บาทยังมีเนาะตำบักหุ่งเนาะ ปกติส้มตำแถวกรุงเทพบ่ค่อยมีแล้วร้าน20 บาทแต่ว่า20 บาท หายากแล้ว แต่แถบนี้ยังมีอยู่ ถ้าจะเบาร้าย
ผลไม้กรอบ
ก็จะไปฟ้าไปแล้วกินไปฟ้าเบิด
มาขนาดกรอบไม่ตายเลย นี่ สตรอเบอรี่กรอบ
กินแล้ว
เอาบวงตักเอาเรื่อง
สตรอเบอรี่กรอบ
ภาษาตะกี้ภาษาพื้นบ้านภาษาลาวหรือภาษาโบราณตะกี้เรียบร้อยเพิ่นเอิ้นบ่วงได้น่ะ บ่วงแต่ว่าซุมื้อมันก็สังคมนิยมมันเปลี่ยนไปก็เพิ่นเอิ้นหยังวะ ซ่อม ซ่อม
ส่วน
ซ้อน แต่กมันจะมีอีกแบบนึงอ่ะนะจะเป็นแบบเนี่ยมันจะคู่กันอันแหลมๆนะ ภาษาตะกี้เพิ่นเอิ้นนั่นบ่วงมือลิงเนาะยุคก่อนบ่วงมือลิงได้มันเอิ้นนะ อันนี้คือแบบบ่วงธรรมดา
เป็น ของผสม
แต่กมันจะมีเป็นแหลมๆเนี่ยนะ
มันบ่แม่นสตรอเบอรี่
เพิ่นเอิ้นบ่วงมือลิงเพราะว่ามันก็คือได้หน่อยๆแล้วก็สีออกมาเนาะ บ่วงมือลิงถือว่ายุคก่อนได้น่ะ บ่วงมือลิงซุมื้อเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
ซ้อน
ซ้อน
เป็นหยังคือเอิ้นมือลิงมันก็คล้ายๆกับมือคนคือบ่เอิ้นมือคน
มันมีแต่สี่นิ้วมีแต่สี่เหลี่ยม
ใหญ่กินบ่
มือลิงมีสี่นิ้ว
แม่น
อ๋ออันนั้นมันคือสามนิ้ว
ใหญ่กินบ่
เขาก็เอิ้นบ่วงมือลิง
เอ้านี่ว่าลิงมีห้านิ้วบ่แม่นบ่
จังว่าเด้อนี่ก็บอกไปซื้อ <laughs>
ราคานอน
มันมีกี่นิ้วนะลิงนะห้าบ่วะ
หายบ่เท่า
มันก็สิห้าแล้วเนาะ ซ้อนแต่ว่าก่อนก็ยังเอิ้นนิยมเอิ้นบ่วงบ่วงอยู่นะยังพากันเอิ้นบ่วงก็ยังเอิ้นบ่วงอยู่นะลืม สมัยตะกี้บ่วง
นอนหน่อย
ซุมื้อนี่ก็เอิ้น ซ้อนเนาะ ไปกินข้าวอยู่ข้างนอกเอิ้น ถามก็จะว่า มีบ่วงบ่ก็จะงงนะอยู่กรุงเทพมันก็จะบ่จักบ่วงเลย มันเป็นแถวภาษาลาวเนาะแถวแถบภาคอีสานเขาเจ้าสิรู้อยู่มีบ่วง
เบิดแล้วอิ่ม
ข้าแต่เบา ก็เจ้ากิน ไปนอนทะลุจะได้บ่แหละ อาหารทะเลแล้วนี่ เป็นไงอาหารทะเล เด็กใหม่เพิ่นก็ได้อัน
มาใหม่สูงบ่เบิดจ้ะ
มันสดบ่คักอันนี้นะ หล่อมากก็ได้ มันเป็นแบนเนี่ย มันแบบ บวงพอดีนะ ใครแต่จะเฮ็ดนี่โหลดเบิ่ง <laughs> อย่างเด้อนี่
เอาก็สร้างขี้คนเนาะเอาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อันนี้นะบดมาตากแห้ง มันบ่แม่นสตรอเบอรี่
เอามันบ่ได้อบบ่
แต่ข่าวเขาไปบดใส่กับแป้ง
ตำบักหุ่ง20 บาท20 บาทแถมยังมีอยู่เลยตำบักหุ่ง20 บาท โอ้ เพิ่นคือบ่สร้างกินอัน กินหมกเล่นวะ โอ้ยเป็นตาเพชรแท้ๆเนาะเอา นู่นเนี่ย เอาไปอีกแล้ว
ไปแล้วอิ่มแล้ว
ไปอีกแล้วคนไหนก็ได้ เหลือผู้เดียวบ๊ายบายพี่น้องคลิปนี้ก็จบจะมีแล้วกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อบ๊ายบายขอบคุณครับผม